สวัสดีครับเพื่อนผมบาสนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องของผมนะครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำวิดีโอวิดีโอหนึ่งมันเป็นคลิปของชายอินโดนีเซียเนี่ยครับผมดังมากซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบ เราก็คิดแต่เราอาจจะยังไม่กล้าทำหรือเพื่อนๆทุกคนผมว่า ก็อาจจะมีพูดกันเล่นๆกับเพื่อนนะว่าอยากทำวิดีโอแบบนี้ทำอย่างนี้จะมีคนดูไหมถ้าทำอย่างนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผม ก็ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ว่าแบบ นั่งเฉยๆ2ชั่วโมงครับผมซึ่งตอนนี้คนดูไปแล้ว5ล้านวิวครับ เชื่อไหมล่ะครับผม ผมก็คิดว่าแบบคอนเทนต์อย่างนี้ก็ทำได้เหรอ เอ้ยแจ๋วอ่ะ ก็ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอของชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่งนะครับผมเขาได้ทำคลิปนี้ออกมาซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่า Didit นะครับผม เขาก็ทำคลิปวิดีโอประมาณว่านั่งอยู่เฉยๆ2ชั่วโมงไม่ทำอะไรเลยเขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นจริงๆนะครับผมนั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆทำหน้าแบบเนี้ย แล้วเขาก็กระพริบตา ทำหน้าอย่างเงี้ย นิ่งๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วกระพริบตาแป๊บๆๆๆอย่างเงี้ย เอ้ยได้เฉย คนดูตั้ง5ล้านเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาทำวิดีโอนี้ออกมานะครับผม ก็เขาก็ตั้งชื่อคลิปมาก่อนเลยนะตั้งว่า ซึ่งคลิปนี้แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่า2ชั่วโมงที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็จริงแล้วเขาก็ทำตามคลิปนั้นจริงๆผมเข้าไปดูเดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์คลิปของเขาไว้ให้ด้วย ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วย เป็น2ชั่วโมงที่ไม่ทำอะไรเลยจริงๆผมว่าคอนเทนต์นี้ทำยากนะนั่งนิ่งๆอยู่2ชั่วโมงเนี่ยไม่ทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆเลยนะครับผม ซึ่งที่เขาได้ทำคลิปนี้มาเขาบอกว่าที่เขาทำคลิปนี้มาก็คือว่า ชาวสังคมอินโดนีเซียเนี่ยอยากจะให้เขาเนี่ยได้ทำคลิปที่ให้ความรู้แก่เยาวชนหน่อยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ เลยรู้สึกแบบอึดอั้นตันใจรู้สึกอึดอั้นนะแล้วก็ได้ระเบิดบูมออกมาก็กลายเป็นคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งนั่งเฉยๆ2ชั่วโมงไม่ทำอะไรเลยเขาก็บอกว่า คลิปนี้ก็ให้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ก็ให้ คนดูตัดสินเองนะครับผมว่าได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้เองนะครับผมก็สำหรับผมที่ดูแล้วผมก็ได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอของเขาก็ประมาณว่า อยากให้เราสังคมอินโดนีเซียหรือ ผมไม่รู้นะครับว่าสังคมอินโดนีเซียเขาเป็นยังไงนะครับผมแต่สำหรับผมที่ดูคลิปนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้เราเนี่ยได้อยู่กับตัวเองนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆได้คิดได้ไตร่ตรองอะไรให้มากขึ้น เนี่ยผมก็ว่าได้ความรู้นะเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนเจอมาของแต่ละคนน่ะมันมีความรู้อยู่ในหัวในอะไรเราเยอะมากเลยนะครับผม แต่แค่เราไม่ได้นั่งนิ่งๆไตร่ตรองความรู้ที่เรามีออกมาแล้วก็กลั่นกรองมันออกมาให้มันมาอยู่ในหัวเราอีกครั้งหนึ่งอะครับผมให้มันมาจำได้อีกครั้งหนึ่งอะ ผมว่าเขาน่าจะหมายความว่าอย่างนั้นนะสำหรับที่ผมเข้าใจนะครับผม แล้วเขาบอกว่าจึงได้เกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้ออกมาแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ของเขาจะเพลิดเพลินไปกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ของผมที่เอามาเล่าให้ฟังนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีคลิปวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ